Broken Bullnest Tree สวัสดีค่ะ สรรพคุณทางยาของเพกา เพกามีชื่อท้องถิ่นมากมายนะคะ อย่างเช่น ลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้า ลิดไม้ หมากลิดไม้ หรือเมโก เป็นต้นนะคะ เพกาหรือลิ้นฟ้านี่นะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย พม่า ไทย ลาว มาเลเซีย กัมพูชา และจีนตอนใต้นะคะ เรามาดูคุณค่าทางโภชนาการของ เพกาหรือลิ้นฟ้านี่นะคะ มีชื่อสามัญว่า Broken Bullnest Tree Broken Bullnest Tree เรามาดูคุณค่าทางโภชนาการของเพกาหรือลิ้นฟ้ากันนะคะ ใน 100 กรัมของยอดอ่อนของเพกานะคะ เท่ากับพลังงาน 101 กิโลแคลอรี่ ประกอบไปด้วย มาดูคุณค่าทางโภชนาการของลิ้นฟ้าหรือเพกากันนะคะ ใน 100 กรัมของยอดอ่อนจะประกอบไปด้วยพลังงานถึง 101 กิโลแคลอรี่ค่ะ ประกอบไปด้วยโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน B 1 2 3 วิตามินซี วิตามิน A แคลเซียม ฟอสฟอรัส โปรตีน และเส้นใย มาดูสรรพคุณของเพกาหรือลิ้นฟ้ากันนะคะ เพกาหรือลิ้นฟ้านี่นะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และยังช่วยชะลอความแก่ชะลอริ้วรอยได้ด้วยนะคะ ช่วยบำรุงและรักษาสายตาได้เป็นอย่างดี ลดเสี่ยงโรคมะเร็งได้ ช่วยเจริญอาหาร ช่วยรักษาโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะ ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ช่วยบำรุงโลหิตและรักษาการไหลเวียนของเลือด แก้ร้อนในหรือบรรเทาอาการไข้ ช่วยในการบรรเทาอาการไอและขับเสมหะได้นะคะ ช่วยแก้อาการอาเจียน แก้ปวดท้อง แก้ รักษาอาการท้องร่วง ขับลมในลำไส้ แก้โรคงูสวัด แก้คัน แก้อาการฟกช้ำ ปอดบวม อักเสบ ขับน้ำคาวปลา ฝักอ่อน ยอดอ่อน และดอกนะคะ สามารถนำมารับประทานได้ ฝักอ่อน ยอดอ่อน หรือดอกของเพกานะคะ นำมารับประทานได้ ส่วนดอกนะคะ มีรสขม จึงใช้ต้มหรือลวกก่อนนำมาจิ้มกับน้ำพริกนะคะ เพกาหรือลิ้นไม้นี่นะคะ สามารถนำมาแปรรูปเป็นแคปซูล สามารถแปรรูปเป็นสมุนไพร ช่วยในการสมานแผล รักษาฝี และแก้อาการคันได้นะคะ ข้อควรระวังในการทานเพกา ข้อควรระวังในการใช้เพกาหรือลิ้นไม้ ข้อควรระวังในการใช้เพกาหรือลิ้นฟ้านะคะ หญิงมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน อาจทำให้แท้งบุตรได้ ห้ามใช้กับผู้ที่ทานยาที่มีส่วนผสมของแอสไพริน ฟาวาริน หรือสารสกัดจากแปะก๊วยนะคะ เพราะอาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้ ขอบคุณข้อมูลจาก medthai.com และ disthai.com ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากติดตามเรื่องราวใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ